สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเตือน สี่สิบ จังหวัดระวังอันตรายฝนถล่มลมแรงไทยตอนบนร้อนจัดวันที่ เก้า เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและการระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา สี่นาฬิกาความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบเข้าหากันนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ภาคเหนือตอนบนอากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีในตอนเช้าเกิดการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันมากส่วนมากทางตอนบนของภาคส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันยังคงน้อยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ